คิดถึงว่าชีวิตเรามันเป็นของชั่วคราว เป็นละครฉากหนึ่งเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองเดี๋ยวก็จบลง งั้นอย่าไปยึดไปติดกับมันมากจนเกินไป ยังไงก็ต้องตายจากกันอยู่ดี งั้นควรที่จะรีบจากกันโดยที่เราได้รับประโยชน์จะดีกว่า รีบไปหาสิ่งที่ดีที่รอเราทุกคนอยู่ คือความหลุดพ้นจากความทุกข์ ที่ไม่ใช่จะมีโอกาสได้เกิดขึ้นได้ง่ายได้บ่อย นานๆจะมีพระพุทธเจ้ามานำทางสักครั้งหนึ่ง นั้นอย่าให้เรื่องต่างๆมันดึงเราไว้เลย คิดว่ายังไงเราก็ต้องตายจากกันอยู่ดี นั้นจากจากกันตอนเป็นดีกว่าจากกันตอนตาย จากตอนเป็นเรายังไปทำประโยชน์ได้เขาก็ไปทำประโยชน์ของเขาได้เราลืมความตายกัน ว่าโลกนี้เป็นโลกชั่วคราวเราอยู่กันชั่วคราว สิ่งต่างๆที่เราหาได้ไม่ว่าจะเป็นเงินทองข้าวของทรัพย์สมบัติ ยศถาบรรดาศักดิ์ อะไรก็ตาม มันเป็นของชั่วคราวตายไปนี่เอาติดตัวไปได้ไม่ไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว สิ่งที่เราจะติดตัวไปได้ก็คือความทุกข์หรือการหลุดพ้นจากความทุกข์ ถ้าหลุดพ้นจากความทุกข์ก็ไปสบายไปสุขโต ถ้า เอาความทุกข์ไปด้วยมันก็ไปทุกขโต ไปสู่ทุกขติ ฉะนั้นพยายามมาปฏิบัติเพื่อละความทุกข์กันดีกว่า ทำใจให้สงบปล่อยวางหยุดความอยากต่างๆให้ได้ พอความอยากน้อยลงความทุกข์ก็น้อยลง พอความอยากหมดไปความทุกข์ก็จะหมดไปเท่านั้นแหละ ยังไงยังไงเราก็ต้องจากกันอยู่ดี จากกันแบบสบายดีกว่าจากกันแบบไม่มีความทุกข์ดีกว่า ดีกว่าจากกันแบบมีความทุกข์ เพราะว่าเราสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้และสามารถจากกันอย่างมีความสุขได้ ถ้าเรามีธรรมะ ถ้าเรารู้จักวิธีปฏิบัติ
ที่นี่ก็จะมีแสดงธรรมทุกวันเสาร์วันอาทิตย์กับวันพระ แล้วก็วันหยุดราชการ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็ไม่มีการแสดงธรรม แล้วก็จะไม่มีการรับแขก ถ้ามาวันอื่นก็จะไม่มีใคร ก็พอเห็นว่าไม่มีใครก็อย่ามาอย่าไปเคาะประตูเรียกเพราะเคาะก็ไม่เปิดรับนะ ขอให้รู้ว่ารับแขกเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ วันพระวันหยุดราชการและวันหยุดชดเชย วันอื่นก็ขอเวลา พักบ้าง